เม็ดขนุน
ไม่ได้วันนี้
ต้องมี
ตรงตรงมือมือมือ
อ้าวพูดถึงใครเนี่ย
อ้าวอ้าว
พี่เวียพี่เวียพี่บอกพูดถึงพี่เวีย
คนแบบนี้
เออ
ร้อนมากครับกางเกงขาดหมดแล้วเนี่ย
อ๋อทำไมไม่ตอบล่ะ
มิกว่าลองทรงสูงหรือลองทรงต่ำแล้วมอพอมอปลายอ่ะจะแบบหล่อขึ้นมา
มอต้นเราคือทรงนักเรียนใช้คำว่าทรงนักเรียนไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ทรงต่ำเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีมันจะมีผมแค่ตรงนี้แล้วตรงนี้ตะเคียนหมดเลยใช่ไหมทรงนักเรียนเฉยๆ
อ๋อเหรอเขาเรียกเขาไม่เรียกลองทรง
ลองทรงคือ
หนึ่งก็อ่านบท คนหนึ่งก็นอนอยู่